สวัสดีครับ อยู่กับผมครับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด วันนี้ก็มาวิ่งปากบ่อครับ นี่ทางก็จะน่วมๆ หน่อยนะครับ นี่ก็ไปแล้วครับ มิสเตอร์นนท์ เอา ตัวช่วยรถไถว่าไง ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ก็เอาแมคโครมา พอ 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 อายุแมคโคร โอ้ เมื่ออายุ โอ้ อันนี้ โอ้ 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 ไปอย่างกบ <laughs> โอ้ โอ้ ตกใจหมดเลยนึกว่าอะไร แม่ มัวแต่ถ่ายอย่างนี้ ไอ้ทางนู้นมาอย่างกบ เดี๋ยวมุกแต่เบิด เอาพอ ติดอะเบิด ติดติด เฮ้ย เอาดินเข้าทางโน้นก่อน แม็ก เอาดินแย่ๆ ก่อน เอ้ย ยกไว้ก่อน เดินหน้าอีกนิดเนี่ยเบิด พอ พอ ไอ้ทะได้ดาวเวลึก เอายก ยก เวลามันยกเองก็ถีบดินลงก่อน เอาถีบดินลง พร้อมสุดแล้ว เอาถีบดินลง พอ พอ เดี๋ยวแมคโครมาดัน เฮ้ย ถีบดินก่อน ถีบดินก่อน ให้มันยกไปงั้นแหละ เฮ้ย โอ้ย นี่ก็เนาะ เดี๋ยวไปดูความลึก เอ๊ะ ถีบดินลงเอ๊ะ แม็ก เออ ยัดไป ยัดไปเลย ใหญ่ได้อีกบ็อกเซอร์เลย <laughs> สีเหลือง <laughs> โอ้ อาปอราง ยัดไปแล้วขุดไอ้ข้างหน้าออกหน่อย เออ ให้มันโล่งหน่อย ให้มันมีทางออกนิดนึงอะ ไป นี่ก็ไอ้โรเบิร์ตเอาโซ่ไปเกาะข้างหน้า ดึงเลย เอาลงก่อน เอาลงก่อน
เก็บมาเลย
แม็ก ไปดึงท้ายมาดิ เบิร์ตเดินหน้านิดนึงอีก เอา เดินหน้านิดนึง อ๋อ ตะเลียพาล เอาเลย โอ้ อาดูกับ อากีลึกจำลึง พอ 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 ได้เส้น แม็ก ใส่ดินนี่ก่อน เออ เดี๋ยวเอารถไถไปดึงหน้าเลย ใส่ดินนี่ก่อน เออ เอาเสียมนะ จิ้มลงไปเลยนี่ จิ้มไอ้ข้างๆ นี่ เอามันดังแล้ว <laughs> แล้วไปเอารถไถไปดึงเลย ทำไมมันดังลั่นแดกๆๆๆ นี่ นี่ไอ้ตอนเขาจมอีก ไขว้มือดูเขาดีนัก เออ นี่แหละรถดำอ่ะ เอ้ย โอ้ โอ้ จะเมื่ออนุจอ โอ้
คันแรงครับ ประจำทีมงานครับ สายเดียว
ต้องให้เขาโบกมือ นั่นละ เหลี่ยมนั่นแหละ ฮึบ โอ้ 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 แจ๋ว ว่าเอวนอกรอบแล้ว <laughs> ว่าคาเร่งนอกรอบ เฮ้ย ไปดึงข้างหน้าเบิร์ด เอาโซ่ดึงเลย แม็กซ์ มันล้อหน้ามันจม ไป อ้อมไปโน่น ไอ้อ้อมไปโน่น เฮ้ย เอาโซ่เกาะเลย ต้องใช้โซ่ดึงแล้ว ดีดไม่ขึ้น นี่ต้องดูเขานะครับ รถดำอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาจมอ่ะ ยืนดูเขาอ่ะ แต่เวลาเขาจมอ่ะ เนี่ยที่ตัวเองนี่ ตรงนี้แหละ เนี่ยเพื่อนเขาช่วย ต้องช่วยกันครับ เนี่ยมายิ่งมาทางนี้มันจม ดินมันนวมนวมอยู่ครับนี่ตรงนี้ นี่แมคโครก็งึกงึกงักงักครับวันนี้ มาลงแต่เช้ากว่าจะเข้าตัวล็อกตัวได้นี่ สงสัยเสี่ยคริสเอาน้ำฉีดความชื้นนะครับ นี่ทำให้ระบบไฟมีปัญหานิดหนึ่ง เดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามันจะยังไง งึกงักงักอยู่ เอาไป แม็กซ์จวด โรเบิร์ต ดึง นี่วันนี้มีโซ่มาครับ ใส่เกียร์ 2 นะเว้ย เอ้ย ไม่ต้องใส่สโลว์นะ ดะซองอยู่เลย พลุด เฮ้ย ดีดด้วย ลึกดำเอาดีดได้หรอ โอ้ย ลึกดำดีดทะจุยพองนะ เฮ้ย เบิร์ดเองดึงไปแล้วให้มันดีดช่วย ไอ้เจียงชายใจว่าแม็ก เฮ้ย เอาจอเตียงชายแต่ฉัน อ่ะ เบิกกระจกก็ได้ ให้มันเปิดกระจกสิ เอา เฮ้ย เกินแล้ว แม็กเกิน ทะตะวิ่ง <laughs> ว่าเกินอ่ะ เฮ้ย เอา ตู มาเตี้ยเอ้ย เอาแมคโครได้มั้ย เอาไว้รถหนักมาดึง เอาเบิร์ดเอาโซ่ออก เดี๋ยวเอารถหนักมาดึงครับ ไม่ขึ้นนะครับ นี่รถไถ แต่ว่าแม็กเตียง โอ้ เจอเอียวล็อกคิวแล้วนะ ค่าแรง <laughs> โอ้ย รถได้สามเที่ยวเลย วันนี้มัวแต่จม หวานนะ เอียวบอกว่าหวาน เนี่ย ต้องดูเหลี่ยมให้ดีนะครับ นี่ตรงน่วมอย่าไป ประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ ชั่วโมงบินนะครับ ต้องมีชั่วโมงบินหน่อย អាម៉េចដាក់ដែរ ចាំមកទាញឯង โอ้ โอ้ ตื่นเวทีครับ ตื่นเวที นี่ <laughs> โอ้ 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 นี่
រុញអានេះ
បាទ
រុញទៅដែរណោះ
โอ้ ไปแล้ว ตัวช่วยไม่ไหวครับ ตัวช่วยไม่จวด เฮ้ย แมคโครมา เฮ้ย เอาแมคโครมา ไม่ไหวแล้ว ต้องใช้นู่น ตัวช่วย ไม่งั้นไม่ได้ครับ เอ๊ะ มาแม่ จมแล้วสองคัน แม็กซ์จวดกับไอ้นนท์นู่น นี่ว่าจะมาช่วยไอ้นนท์นะครับ นี่ตัวเอง <laughs> បាទ ឡើងរួចរួចណោះ បាទ ចាំមើលតែចិត្តមើលខ្នោះ เอา เดินไม่สกคำ เต็กๆ อากิจรานเฮ้ย อาตุกคำก็ปังเด็ด โอ้ อาปูเจ้ยนู่น โอ้ อานุเดินนะ มือพลือจอ มือเธอ โอ้ อาเจ๊เจ๊ก็เมียดติด เสียดากเลยครับนี่ อันนู้นก็แม็ก เออ อาเบิร์ด ไปดันทางออกไปโน่นเด้อ เฮ้ย ดันออกไปโน่น เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่ กับทีมงาน ออกไปนู่น เอา บายบายครับ